เฮโล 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 อ้าย อ้ายมาฮับน้องแหน่เด้ออ้าย น้องมาถึงแล้วอ้าย มาฮับน้องแหน่เด้อ อ้าย <laughs> สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีสู่ผู้สู่คน สวัสดีเช้าวันพุธ มื้อนี้วันพุธเบิดมื้อเท่าค่ำจ้า เฮ้ย คนของใจมานี่ เอ้ย นี่น้องข้อย นี่น้องข้อย ว่าซั่น <laughs> อันนั้นคือสิตีงึกๆ เลยเนาะ ดีใจ แต่บังเอิญเขาผัดมากับคนของใจของเขาเนาะ เสียดายถ้ามาผู้เดียวนี่ เอ้ย อ้ายนี่คือสิ เอ้ย ยิ้มแล้ว เห็นคนของใจยิ้มเปื่อยๆ พุ้นแล้ว เฮ้ย บ่ธรรมดา ความแตกต่างกันคักเด้ กับคนอันรับใช้เนาะ มันต่างกันแท้เด้ คนรับใช้นี่บ่ โอ้ย เทียบบ่ได้เลยกับคนของใจ เห็นบ่ ใส่กางเกงขาสั้น ขาวจูนพูนพุ้นตั๊ว ยิ้ม เอ้ย เหงือกแห้งพุ้นแล้ว อันคนก็จะแม่นรู้ทันคักเนาะ รู้ทันรู้หยังคักคัก เขาอุตส่าห์ว่าเฮ็ดเสร็จแล้ว สร้างเสร็จแล้ว เขาจั่งสิถ่าย จั่งสิลงให้เบิ่ง ก็ยังพากันไปฮู้เนาะ ฮู้มาแต่ไสกันบัดทีนี้ ฮะ จะแม่นมาดักคอดักทางคักเด้ ก็คือว่าล่ะเนาะ พวกเฮามีนกแต๊แต๊ นกแต๊แต๊ บินมาบอกจ้า เอา ก็สิฮู้อยู่นั่นล่ะ แม่นบ่ทุกคน เบิ่ง เบิ่งเพิ่นยิ้ม เอ้ย น้องข้อย น้องข้อย ว่าซั่นว่า เอ้ย บักผากเอ้ย <laughs> เห็นใส่กางเกงขาสั้น แม่นน้ำลายเหยหยดๆ แล้วบ่ ฮะ แม่นน้ำลายเหยหยดๆ แล้วบ่ มันก็เป็นแต่อันกินอยู่เนาะ เอ้ย งัวเคยค้า ม้าเคยขี่ ก็คือว่าหั่นล่ะ มันก็เป็นธรรมดาล่ะเนาะ หัวใจก็สิเต้นตุ๊บตับตุ๊บตับเมื่อเจอหน้าเธอพุ้นตั๊ว บัดนี้อัน แหงนไปเบิ่งทางอันคนรับใช้บาด ว้าย เฮ็ดผึ่งวึ่งอยู่ หัวก็จักเป็นจั่งใด หัวก็ โอ้ย มันเงียบๆ ผมจับกันเป็นก้อนเป็นก้อนอยู่ มันละบ่เป็นตาเบิ่งจักเม็ดเนาะ จั่งใดจั่งสิอั่นลงให้คนเบิ่ง เฮ็ดพึกวึกอยู่นั่นแหม มันบ่แม่นบ้านๆ เด้นั่น มันสกปรก มันสกปรก สกปรกคักแหล้ว ข้อยตื่น ข้อยตื่นทุกคน ข้อยย้าน ข้อยย้าน อีลิงเวลามันหยิ่งแข้วคือเป็นตาย้านแท้ทุกคน หยิ่งแข้วแล้วเฮ็ดตาเขบาด ว้าย <laughs> ข้อยเห็นข้อยย้านข้อยได้แล่นอยู่เด้อ อีหลี ข้อยย้านข้อยได้แล่น 100 คูณ 100 อยู่ <laughs> คือสิสับขาแล่นบักอย่างไวเลยแหละ โอ้ย บ่ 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 ไปเห็นอยู่ไสข้อยย้านอยู่เลยแหละ หยิ่งออกบาด หยิ่งแข้วออก เห็นเหงือกครบเบิด เหงือกแหลกกวดตวดอยู่ เอ้ย บาดนี้ใส่เข้าไปขาบาด อ้นตาบาด ตากะเขบาด อ้าย <laughs> บาดนี้พ่อก็นำก้นเด้บาด เปลี่ยนคนนำก้นเด้ ไปนำก้นอีอั่นลิงเด้บาด ต้อยๆ เนาะลูกเนาะ เนาะลูกเนาะ ลูกเพิ่นก็บ่ฮู้อีโหน่อีเหน่หยัง เว้ามาโตมาเต ทางพ่อปัญญาอ่อนก็แหละ ลูกฮู้จักจั่งซั้น ลูกเว้าจั่งซี้ แล้วเบิ่งชื่อมัน มันก็บ่ฮู้จัก <laughs> มันเจ๋งเด้ อีอั่นลิง มันเจ๋งเด้ มันขายหน้าได้แบบ ทั้งถ้วนทีพุ้นตั๊ว มันขายหน้า เฮ้ย ไปก่อนจ้า มาส่ำนี้ล่ะจ้า ไปก่อนเด้อจ้า สวัสดีจ้า